เมื่อยเหรอ
ไม่
เมื่อยน่ะตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ไม่ได้ ตรงไหนก็ไม่
ตรงไหนก็เมื่อย
ตรงไหนก็ไม่ได้ตรงไหนก็ไม่ได้
แล้วจะให้นวดตรงไหน
ดูตรงนี้กับตรงนี้
อ่ะมา อ่ะมามา
แล้วก็เมื่อ
เมื่อย ไปทำอะไรมาเมื่อย
จะ ทำงานมา
ทำงานเหรอ
ใช่
ทำงานอะไรอะ
ทำงานเขา เมื่อยจังเลยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่นวดให้นะ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
แต่อะ
เนี่ยนะ ตรงนี้เมื่อยเปล่า
ฮะ
ตรงนี้เมื่อยไหม
ตรงนี้ก็คือว่า
สบายไหม สบายไหม
โหย
ดีไหมล่ะ มันดีไหมแม่นวดให้เนี่ย ฮะ ดีไหม
ดี แต่มันร้อน